สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มุกนะคะ หมู่บ้านพฤกษา สิบสอง เอ นะคะ เป็นบ้านหลังริมถนนเมนค่ะค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จอดรถได้ สาม คัน ประตูของเขาเปิดได้ สอง ฝั่ง ราคา สามล้านสอง มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ภายในบ้านของเราก็จะเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ของเราก็จะทำไม้ระแนงนะคะ ไม้ระแนงเทียมกั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเจาะแขวนทีวีได้นะ โต๊ะกลมๆนะคะ พร้อมกับเก้าอี้สี่ตัวเราแถมให้เลยนะคะ บอกให้ลูกค้าสามารถวางเครื่องสะอาดทำความสะอาดร่างกายนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่พื้นเปลี่ยนให้ใหม่ ผนังปูให้ใหม่ อันนี้นะคะของเราติดตั้งให้นะคะ เป็นเตาแก๊สสองหลุมนะคะ ติดตั้งให้สองหัว แล้วก็ฮูดดูดควันนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมติดตั้งให้ มุมนี้ค่ะ เป็นมุม service สำหรับ ติดตั้งก๊อกติดตั้งเครื่องซักผ้า ห้องด้านล่างนี้ค่ะ สามารถเป็นห้องนอนห้องน้องหมาห้องน้องแมวห้องผู้สูงอายุได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะโถงด้านบนนะคะ ด้านบนของเราก็จะมีโคมไฟ เปลี่ยนหลอดไฟได้นะคะ ถ้าเกิดว่าห้องน้ำด้านบนชั้นสองกว้างมากใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ทำบล็อกไว้ให้แล้วเรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่จะวางพวกเครื่องสบู่ ห้องนอนห้องนี้นะคะ อยู่ฝั่งนี้เลยมีหน้าต่างให้สองฝั่งนะคะ ใส่เตียงนอนได้ถึงห้าฟุตนะคะสามฟุตครึ่งถึงห้าฟุตนะคะ อยู่ได้สบาย ห้องนี้นะคะ สามารถใส่ที่นอนได้จนถึงหกฟุตนะคะ มีหน้าต่างสองฝั่ง ห้องนอนที่สามของด้านบนค่ะ อันนี้ก็จะสามารถใส่ที่นอนได้จนถึงห้าฟุตเลยนะคะพฤกษา สิบสอง เอ ราคา สามล้านสอง เนื้อที่ ยี่สิบเก้า ตารางวา สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวมุกฝากด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์น้องก้องนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง